มารู้จุดเจ็บปวดทางการเงินของคนไทยหน่อยนะฮะว่ามีอยู่ 3 ข้อใหญ่ๆ แต่ว่าทั้ง3 generation เนี่ยล้วนแสวงหาจุดร่วมที่ตรงกันก็คือว่าอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตทางการเงิน อยากจะรวยก่อนแก่ว่าอย่างนั้นเถอะไม่อยากจะแก่ก่อนรวยเลยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นการเปิดเผยที่ออกมาจากทางด้านของผลสำรวจจากทางด้านบริษัทแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า แรบบิท ประกันชีวิตนะครับเขาก็ไปทำผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคนในกลุ่ม Generation 3 กลุ่มด้วยกันนะครับทีนี้กลุ่มคนใน Generation 3 กลุ่มตามผลสำรวจของ แรบบิท ประกันชีวิตเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นกลุ่มคน Insurance Starter ถ้า Insurance Starter นี่นะครับตามรายงานฉบับนี้คือ 25-30 ปีมันจะเป็นช่วงอะไรฮะปลาย Gen Z เริ่มต้น Gen Y หรือ Gen The Back นี่คือกลุ่มที่ 1 ต่อมาครับเป็นกลุ่ม Young Successor อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Millennium หรือ Gen Y อายุประมาณ 31-45 ปี และกลุ่มสุดท้ายเรียกว่า Benefit Seeker อันนี้จะเป็นกลุ่ม 46-55 ปี นั่นคืออะไรครับ เป็นกลุ่มปลาย Gen Y เข้าสู่อะไรฮะ ปลาย Gen X นะฮะจะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มของ แรบบิท ประกันชีวิตที่เขาเปิดเผยออกมาว่าคน 3 กลุ่มตรงนี้มีปัญหาจุดร่วมเจ็บปวดทางการเงินร่วมกัน และในขณะเดียวกันก็แสวงหาจุดที่จะอยู่รอดปลอดภัยจากสถานะทางการเงิน ผมต้องถามท่านผู้ชมไงครับว่าเอาพูดกันตรงๆนะครับว่าตอนนี้สถานะทางการเงินหรือความรู้สึกท่านผู้ชมตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยจะแก่ก่อนรวยหรือจะรวยก่อนแก่เลือกได้นะฮะพิมพ์ได้เพียงแค่ข้อใดข้อหนึ่งแล้วส่งมานะครับทีนี้พอมาดูในแต่ละ3กลุ่มที่ก็แยกกันออกมาเนี่ยปรากฏว่าแต่ละ3กลุ่มมีปัญหาร่วมกันคืออะไร ปัญหาร่วมกันตอนนี้คืออะไรทราบไหมฮะ รายได้ในทุกวันเนี่ย ใช้ได้แค่เฉพาะ รายจ่ายของทุกวันนี้แค่นั้น ฟังเคลียร์ไหมฮะรายได้ที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยใช้ไปกับรายจ่ายทุกวันนี้เท่านั้นเองนะครับคือมันประกอบไปด้วยอะไรท่านผู้ชมทราบไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่าโสหุ้ยค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตค่าเดินทางค่าเล่นเกมค่าเสื้อผ้าช้อปปิ้งสารพัดสารเพกินอาหารเดินทางเงินรายได้ที่มีทุกวันเนี่ยนะฮะมันสูสีนะครับหรือว่ามันแบบชนิดเดือนชนเดือนพอๆกันกับรายจ่ายที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหลืออะไรฮะส่วนต่าง ส่วนเกินที่พอจะให้เกิดการเก็บออมได้นะครับนี่คือปัญหาร่วมของทั้ง3เจนนี้เลยนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าสิ่งที่น่าสนใจกันต่อไปก็คือตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะหาเงินเพียงพอรองรับได้หลังจากที่ตัวเองจะต้องเกษียณอายุ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นปัญหาร่วมของคน3กลุ่มนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงกับท่านผู้ชมบ้างหรือเปล่านะครับถึงได้ถามว่าตรงนี้ท่านผู้ชมว่าตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในสถานะแก่ก่อนรวยหรือว่ารวยก่อนแก่ลองส่งมาดูนะครับพอเราแตกในแต่ละกลุ่มออกมาเนี่ยนะครับตามผลสำรวจของ แรบบิท ประกันชีวิตเขาบอกว่ากลุ่มแรกคือ Insurance Starter ก็คือประมาณปลาย Gen Z ต้น Gen X คือ 25-30 ปีเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากลุ่มเนี่ย เป็นกลุ่มที่เรียกว่ามือใหม่ประสบการณ์น้อยถามว่ามือใหม่ในแง่อะไรทราบไหมฮะเป็นมือใหม่ในการที่จะค้นหา รายได้และก็เก็บรายได้ให้มีมากพอหลังจากตัวเองจะเกษียณในอีกประมาณนู่นอีก 30 ปีข้างหน้านะครับกลุ่มนี้คือ Insurance Starter ฮะมันมือใหม่มีประสบการณ์น้อย แต่ถามว่าตัวเองนะฮะก็อยากที่จะมองหาไอ้เจ้าเครื่องมือผลตอบแทนทางการเงินเนี่ยเพื่อดูแลชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นพวกประเภทอะไรทราบไหมฮะ first jobber พวกประเภทหางานครั้งแรกในชีวิตนะครับก็คงจะหมายถึงเป็นงาน full time นะฮะเป็นงานครั้งแรกในชีวิตนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพวกหางานครั้งแรกในชีวิตมันจะควบคู่ไปด้วยอะไรฮะรายจ่ายจะสูงในช่วงชีวิตตั้งต้นแรกๆนะครับส่วนกลุ่มที่ 2 คือพวกที่ว่า young successor นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มประเภทอายุน้อยนะแต่ความสำเร็จมาไวนะครับบางคนอาจจะบอกอะไรอายุน้อย100 ล้าน แต่ตอนนี้กลายเป็นอายุน้อยหนี้หลายล้านนะครับก็มีเหมือนกันนะฮะดังนั้น young successor เนี่ยเขาบอกว่าด้วยความที่ว่าเริ่มมีประสบการณ์ ด้วยความที่ต้องการค้นหาความสำเร็จ และบางคนประสบความสำเร็จไป เพราะฉะนั้นจะมีอะไรประสบการณ์ที่สั่งสมได้เร็วถูกไหมครับดังนั้นกลุ่มนี้เขาบอกเลยครับว่าทุกวินาทีของเขามีค่าทุกวินาทีนะครับไม่ได้ปล่อยใจไม่ได้ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกหรือใช้จ่ายอะไรไปแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกพนักงานประจำนะครับพวกมนุษย์เงินเดือนอาจจะมีอาชีพอิสระฟรีแลนซ์รวมไปถึงเจ้าของธุรกิจที่ตั้งต้น และปรากฏว่าประสบความสำเร็จ และโทษเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะ young successor เนี่ยจะมีรายได้มากกว่า 1 ช่องทาง นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่นะครับและกลุ่มสุดท้ายคือพวก benefit seeker กลุ่มที่เป็นกลุ่มไหนทราบไหมฮะ benefit seeker เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มพวกอายุ 46 ถึง 55 ปี เพราะฉะนั้นอะไรครับ ชั่วโมงบินสูง ประสบการณ์สูง เคยผิดลองผิดลองถูกสะสมมาสูง เพราะฉะนั้นเป็นกลุ่มพวกประเภทชอบเปรียบเทียบผลตอบแทนที่ดีที่สุดในชีวิต เนี่ยเราเรียกว่า benefit seeker นะครับซึ่งกลุ่มสุดท้าย benefit seeker เนี่ยคล้ายๆอย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคนเปรียบเทียบประสบการณ์สูงส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าหรือเสาหลักของครอบครัว เพราะฉะนั้นเขาจะคุมการใช้จ่ายการเงินในครอบครัวหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นหัวหน้าหรือเสาหลักในครอบครัวนี่นะครับที่คุมการเงินบางทีก็เป็นภรรยาบ้างบางทีก็เป็นสามีบ้างอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีสไตล์การคุมหรือการไม่คุมเงินกันแบบไหนอย่างไรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็เลยคน 3 กลุ่มเนี่ยแม้ว่าจะเป็นประเภทแบบ benefit seeker นะฮะสุดยอดนักเปรียบเทียบรายได้และผลตอบแทนกับรายจ่ายในครอบครัว ว่าตัวเองจะมีเงินเหลือเก็บไหมนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยคือปัญหาร่วมกันบอกไปแล้วนะฮะสิ่งที่เป็น ความต้องการร่วมกันคือต้องการมีเงินเก็บให้มากพอหลังเกษียณนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้ผลสำรวจเนี่ยสำรวจที่คนไทยด้วยนะฮะมองดูแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะครับว่าสถานการณ์การจะมีเงินเก็บได้หลังตัวเองเกษียณอย่างพอเพียงนั่นก็หมายความว่าอะไรครับ รายได้ต้องดี ใช้จ่ายต้องรู้จัก งดใช้จ่ายสิ่งที่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็น เศรษฐกิจโลกไม่มีท่าทางและไม่มีท่าทีและยังไม่มีแสงสว่างอะไรที่ชัดเจนว่าตกลงจะฟื้นตัวกันเมื่อไหร่ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ ทั่วโลกตอนนี้เผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการ disrupt ครั้งใหญ่โดยเฉพาะเรื่องการใช้จ่ายที่เกินตัวก็ไม่ได้ในขณะที่อุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ของโลกที่เป็นเสาค้ำหรือว่าเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจโลกมานานเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์ที่จ้างงานอีกตั้งหลายพันคน เป็นหมื่นๆคนทั่วโลก ตอนนี้สะบักสะบอมจากเรื่องอะไรครับ สินค้าล้นสต็อกจากจีน เรื่องของสงครามราคาที่เกิดขึ้น ภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ การแข่งขันที่สู้ไม่ได้ ทั้งหมดนี้มันรวมกันทั่วโลกกันหมดเลยนะฮะ ดังนั้นก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่น่ากลับมามองกันนะครับว่าเศรษฐกิจในช่วงต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยังคงมีความเปราะบางสูงนั่นเองนะครับ